สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็มีแนวทางของสายด่วนกทมมาเล็ดเดียวแข่นๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ สายด่วนกทมงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 นะคะ ก็ให้มาที่ 632 นะคะแอดมินก็เอามาแตกออกนะคะเป็น 3 ชุดนะคะ ได้ 63 62 แล้วก็ 32 นะคะ ก็เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ออก 324 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวออก 26 นะคะ ก็เข้าที่ 62 ตัวกลับนะคะ ให้ 62 ออก 26 เนาะก็ถือว่าเข้านะคะ ส่วน 85 ไม่เข้าเด้อ เข้าเฉพาะ 26 นะคะสำหรับงวดนี้นะคะมาแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ ก็ต้องขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ งวดนี้นะคะงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ ก็ตรงกับวันศุกร์นะคะ เลขออกวันศุกร์เนาะใครมีตัวเลขอะไรกำลังวันแม่นๆนะคะ ก็เอามาประกบเอามาเปรียบเทียบได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะว่างวดวันที่ 1 สิงหาคม 68 จะได้ตัวไหนนะคะ จะเป็นตัวเลขในใจของท่านผู้ชมหรือเปล่ามาลุ้นกันนะคะมาแล้วนะคะสายด่วนกทมงวดวันที่ 1 สิงหาคม 68 เมล็ดเดียวแข่นๆนะคะ ให้มาที่ 304 โอ้ยตัวเลขไม่สวยเลยตัวเลขบ่งามเนาะค่ะ ตัวเลขไม่สวยเลยนะคะ 21 304 แล้วก็ 21 นะคะ มักบอพี่น้อง ตัวเลขคือว่างามแท้เนาะไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยนะคะ จะมาหรือเปล่า แอดมินเอามาแตกออกนะคะ เป็นเท่ากับว่าเราได้ 30 04 แล้วก็ 34 นะคะ 04 30 34 ไปกลับนะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งคือนะคะ 21 นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ ชอบก็ไปหาจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อาจจะเป็นเลขที่ไม่สวยนะคะ ไม่ค่อยดังนะคะ อาจจะยังมีขายอยู่เนาะ สำหรับลอตเตอรี่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้รางวัลถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณแล้วก็สติกันให้เยอะๆนะคะ ก็ถือว่ามาแค่ชุดเดียวนะคะ 30421 นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะด่าแอดมินนะคะ มาชุดเดียวยังไง เมล็ดเดียวแบบไหน คือหลายตัดออกหลายตัว ตัดเผื่อไว้ค่ะ เผื่อมันหลุดออกจาก 3 ตัว เพราะว่างวดที่เพิ่นให้มาสามงวดแล้วนะคะ สามงวดก็คือเข้าเฉพาะตัวตัดนะคะ ยังไม่ทันเข้า 3 ตัวนะคะ เอาภาษาอีหยังเนาะ ยังไม่ทันเข้า 3 ตัว หากแอดมินพูดผิดพลาดประการใดไปนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ คือบ่ทันได้เข้า 3 ตัวจักเทื่อเนาะ เข้าเฉพาะ 2 ตัวตัดเนาะค่ะ แอดมินก็เลยเอามาตัดให้แยกออกนะคะ เผื่อท่านผู้ชมชอบนะคะ ชอบในชุดไหนก็จัดไปนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะ 30421 งามบ่ค่ะพี่น้อง งามบ่ มักบ่ มักตัวใดนะคะ ก็มาคุยกัน มาคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถือว่ามาเป็นสะพานบุญให้แก่กันและกันนะคะ สายด่วนกทม. งวดวันที่ 1 สิงหาคม 68 นะคะ ก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยเหมือนทุกๆงวด หลายๆงวดที่ผ่านมานะคะ งวดนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สายด่วนกทม. เมล็ดเดียวนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ให้กำลังใจกับแอดมินมาตลอด ก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี และก็ขอขอบคุณมากค่ะ